สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่คุยทุกเรื่องราวของการเล่นกีตาร์ของนักกีตาร์มือใหม่ฮะไม่อยากพลาดข้อแนะนำดีๆในการฝึกฝนเริ่มต้นหัดเล่นดนตรีหัดเล่นกีตาร์กดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe YouTube ช่องนี้ไว้เลยนะฮะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการร้องเพลงครับทุกคนการร้องเพลงเพี้ยนหรือว่าร้องเพลงไม่เป็นเนี่ยทุกคนเชื่อไหมว่ามันเป็นอุปสรรคนะฮะที่ขัดขวางให้นักกีตาร์มือใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นหรือเพิ่งที่จะมาหัดเล่นหัดฝึกเนี่ยทำให้พัฒนาได้ช้า บางทีก็ไม่สนุกกับการฝึกการหัดเล่นไปไปมาๆเร็วร้ายไปกว่านั้นเนี่ยอาจจะ วางมือนะฮะทิ้งไว้กลางทางไม่เอาไม่เล่นไม่หัดมันแล้วมันยากเย็นเหลือเกินนะฮะ เชื่อว่าปัญหาการร้องเพลงไม่เป็นหรือว่าร้องเพี้ยนร้องผิดคีย์อะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ที่ผมเจอมาประสบการณ์นะฮะก็คือผมมองว่า มีอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้ส่วนมากจะร้องเป็นกันทั้งนั้นนะฮะมันเป็นความบกพร่องความผิดปกติของระบบประสาทที่จะควบคุมให้เราเปล่งเสียงออกไม่ใช่ว่าหูเราไม่ดีนะฮะบางคนอาจจะเข้าใจว่าร้องเพลงมันเพี้ยนมันผิดคีย์ไม่เข้าคีย์เนี่ยเพราะฟังเสียงแยกเสียงไม่ออกนะคือ คือมันแยกออกแต่ ตอนตอนตอนที่ว่าเข้ามาในประสาทปุ๊บเนี่ยรู้คือฟังปุ๊บเนี่ยรู้ว่าอันนี้ต่ำอันนี้สูง แต่พอที่จะประสาทสั่งการให้ปากเนี่ยเปล่งเสียงออกไปเนี่ยมันมันมันมาผิดปกติอยู่ตรงนี้นะฮะถามว่ามันแก้ได้ไหมแก้ได้ครับฝึกฝนกันได้นะอย่าอย่าอย่าเพิ่งท้อนะครับใน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมมองว่ายังคงร้องไม่ไม่เข้าคีย์มันเป็นอย่างไรฮะสมมติว่าผมจะร้องเพลงเพลงหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะร้องรอบแรกเอาให้มันเข้าคีย์ก่อน สายลมหนาวพัดโบกโบยพลิ้วดูแล้วสวยใส ใส เย็นลมเย็นไหวไหว สวยงามอันนี้คือร้องเข้าคีย์เข้าจังหวะ ทีนี้มาฟังร้องไม่เข้าคีย์บ้างสายลมหนาวพัดโบกโบยพลิ้วดูแล้วสวยใส ใส เย็นลมเย็นไหวไหวสวยงามอันนี้อย่างหลังก็คือเพี้ยนมากถึงมากที่สุดนะครับจะสังเกตว่าร้องได้เข้าจังหวะอยู่ ร้องเป็นทำนองอยู่ เมโลดี้ได้อยู่แต่คีย์หรือว่าระดับเสียงเนี่ยห่างไกลคนละอันเลยนะกับต้นฉบับนะครับดังนั้นวิธีการแก้ผมมักจะให้ทุกคนเนี่ยไปฝึกร้อง basic พื้นฐานก็คือไปฝึกร้องกับคาราโอเกะครับมันจะมีประมาณ สี่ห้า step ฟังให้ดีๆนะครับก็คือ step แรกนะฮะเลือกเพลงที่เราอยากจะเล่นมาขอเป็นเพลงเสียงต่ำๆ ถ้าใครที่เป็นผู้ชายก็เอาเพลงผู้ชายนะฮะใครที่เป็นผู้หญิงก็ต้องเอาเพลงผู้หญิงแล้วก็เอาที่เราเราคิดว่าเราชอบแล้วก็เสียงมันต่ำๆมันฟังออกแล้วแหละว่าเสียงต่ำเสียงสูงนะใครยังฟังไม่ออกนี่มันก็เกินไปนะฮะเลือกมาจากนั้นอันนี้คือไป search ใน YouTube นะฮะแล้วก็พิมพ์ต่อท้ายว่าคาราโอเกะคาราโอเกะนะครับแล้วก็เปิดคาราโอเกะมาในตอนแรกเปิดมาเต็มเลยนะฮะเอามาทั้งทั้งทุกเสียงเลยยังไม่ต้องตัดเสียงร้องออกแล้วเราก็ร้องตามร้องในใจนะฮะยังไม่ต้องออกเสียง ซ้อมร้องในใจให้มันแม่นเนื้อให้มันได้ที่สุดแล้วก็ ออกเสียงในใจและพยายามคิดว่าออกเสียงเนี่ยให้มันใกล้เคียงเสียงจริงๆที่เรากำลังฟังอยู่ที่สุด เมื่อมั่นใจเสร็จปุ๊บแล้วผ่านไปวันหนึ่งสองวันสามวันก็แล้วแต่ทีนี้ร้องแบบออกเสียงครับเปิดเหมือนเดิมยังไม่ต้องตัดเสียงร้องในคาราโอเกะออกแล้วก็ร้องใส่เข้าไป อาจจะวันหนึ่งสองวันสามวันโอเคได้ปุ๊บแล้วทีนี้ ตัดเสียงร้องของนักร้องตัวจริงออกใส่เสียงร้องเราเข้าไป แล้วก็ เล่นเปิดเล่นแล้วก็ร้องตามไป step ต่อมาก็คือ นะฮะเอาโทรศัพท์มือถือหยิบขึ้นมาแล้วก็อัด อัดแต่เสียงก็ได้นะฮะเน้นให้อัดเสียงชัดที่สุดแล้วก็มาอาจจะอัดเต็มเพลงครึ่งเพลงยังไงก็แล้วแต่ เอามาฟังดู ผมเชื่อนะครับว่ายังไงมันก็ฟังออกอยู่แล้วว่า มันเข้าหรือไม่เข้าอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเถียงผมอ้าวพี่ปุ้ยแล้วถ้าเกิดว่าผมฟังออกผมจะร้องเพี้ยนเหรอนั่นแสดงว่าหูผมไม่ดีก็ผมบอกไปในต้นคลิปแล้วไงว่าผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับประสาทการได้ยินแต่มันเกี่ยวกับการออกเสียงดังนั้นคุณก็ต้องมาฟังผมเชื่อเลยนะว่าในทั้งเพลงมันไม่มีหรอกที่คุณจะร้องผิดคีย์ทั้งหมดมันจะต้องมีบางท่อนเท่านั้น คุณจะต้องดูนะฮะแล้วก็อาจจะ fix ไว้จำไว้ว่าอ๋อท่อนนี้เราออกเสียง ผิดหมายความว่าอาจจะร้องเสียงเสียงไม่ถุงแล้วเเสียงไม่ถึงหรือว่าร้องสูงเกินไปจากเขาหรือเปล่าอ่านะฮะให้มันเป็นไปใน step นี้ แล้ว step สุดท้ายก็คือโอเคละคุณก็เอามาลงกับการเล่นกีตาร์นะฮะ เอามาลงกับการการการเล่นกีตาร์ถ้าถามผมว่าผู้ชายคุณจะเอาเพลงอะไรดีถ้าเป็นโรงเรียนของหนูที่ผมสาธิตผมไม่แนะนำนะฮะท่อนฮุกมันเสียงสูงอยู่ เอาเอาเพลงที่เสียงต่ำกว่านั้นสักนิดนึงเพลงไหนก็ได้นะครับของพี่ปูพงษ์สิทธิ์อาจจะเป็น เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทยเพลงสุดใจนี่ก็ถือว่าเสียงอาจจะต่ำอยู่นะแต่อาจจะแอบสูงนิดนึงในในช่วงท้ายๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะหรือท่านไหนที่ว่ามีเพลงอื่นที่มันเสียงต่ำกว่านี้ก็จัดมาตามสะดวกคอร์ดง่ายเล่นได้นะครับทีนี้ <coughs> ปัญหาทำไมผมถึงมองว่ามันเป็นปัญหาใหญ่มันใหญ่ระดับชาติขนาดนั้นเลยเหรอถึงขั้นที่ต้องเลิกกันเลยฮะแน่นอนนะครับว่า ปัญหาเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณปล่อยเอาไว้เนี่ยมันจะเหมือนเป็นดินพอกหางหมูก็คือมันจะบั่นทอนพลังมันจะเอาพลังเชิงลบให้คุณ นึกดูนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นเพลงเนี่ย เราก็มักจะขี้ตู่ใส่ตัวเองว่าเราเสียงไม่ดีเสียงเรามันแหบเสียงเรามันกระด้างเสียงเรามันอะไรเงี้ยเราพยายามจะสร้างกำแพงกล่าวง่ายๆคือเราวิ่งหนีมันไง ทั้งที่ความจริงเนี่ยเขาโฟกัสกันแค่สองอย่างพอคือร้องให้เข้าคีย์ร้องให้เข้าจังหวะโดยเฉพาะเข้าคีย์ที่เราคุยกันยาวๆมาในคลิปนี้เนี่ยนะฮะ ทีนี้ character เสียงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะบางคนเสียงนุ่มบางคนเสียงหวานบางคนเสียงห้าวเสียงแหบเสียงกระด้างผมเนี่ยเสียงโคตรไม่เพราะเลยฮะเสียงผมเป็นคนที่แบบเสียงสักๆเสียงแข็งๆแต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะผมเน้นว่าผมร้องเข้าคีย์เป็นพอร้องได้จังหวะเป็นพอนั่นเอง เราจะไปให้เสียงดีเหมือนบอยพีซเมเกอร์หรือว่าเหมือนป๋าเบิร์ดธงชัยก็คงจะไม่ใช่นะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีโทนเสียงที่มันมันมันไม่ไม่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะแต่โทนเสียงมันต่างกันแต่ระดับคีย์เสียงนะเราใช้มาตรฐานสากลร่วมกันได้ดังนั้น ตัดตรงนี้ออกไปนะฮะ ตัดตรงนี้ออกไปเอาความมั่นใจกลับมาเสียงจะเป็นยังไงก็ช่างเน้นแค่สองอย่างนะย้ำสองอย่างจังหวะกับคีย์ให้มันได้ แล้วก็ร้องมันไปเลยทีนี้พลังลบที่คุณจะได้คืออะไรถ้าคุณร้องเพลงไม่ได้นะสมมุติว่าคุณไปเล่นอยู่ในกลุ่มเพื่อนนะฮะคนรู้จักใครก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเกิดว่าไปเล่นเสร็จปุ๊บแล้วถ้าคุณไม่ไม่ไม่กล้าร้องก็จะมีคนขอให้ปุ้ยขอเพลงนั้นเพลงนี้หน่อยแบบไม่กล้าร้อง อ่ะหรือบางทีร้องในรูคอนะ บางทีเพื่อนบางทีมันสนิทกันมันพูดหยาบคายนะว่ามึงร้องให้ใครฟังว่ามึงไปเล่นนี่นู่นไปร้องคนเดียวเลยแบบ มากมายคำพูดเย้ยหยันดูถูกคำล้อเลียนอะไรต่างๆเนี่ยเหล่านี้มันถ้าเลือกได้มันไม่มีใครอยากรับมาหรอกทุกคนก็อยากได้คำชื่นชมทั้งนั้นใช่ไหมฮะ ทีนี้อาจจะมีคนบอกว่าโอ้โหมึงฝีมือการเล่นกีตาร์มึงก็ทำได้นี่หว่าขอทาบนิ้วมึงก็จับได้นะเออแต่มึง ไม่น่าเลยว่ะไม่น่าเลยร้องเพลงไม่ได้บางคนก็จะหาทางออกสวยๆงามๆให้กับตัวเองนะว่าโอเคฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนักร้องฉันอยากจะเล่นกีตาร์ แล้วก็จะมีอาจจะมาให้ความเห็นที่แย้งกับผมว่าเอ้าแล้วคุณปุ้ยบางคนน่ะนักกีตาร์บางคนเก่งมากระดับประเทศก็มีก็ไม่เห็นเขาร้องเพลงเลยเนี่ยก็แน่นอนนะฮะว่าเขาทำหน้าที่ของใครของมันบางคนเขาอาจจะร้องดีกว่านักร้องนำด้วยซ้ำแต่เขาจะต้องเล่นกีตาร์ไงฮะเขาอาจจะไม่ถนัดที่จะต้องมาเพ่งสมาธิกับการร้องอย่างเดียว บางทีเล่นตามเวทีตามอะไรเนี่ยเขาอาจจะใส่ใจกับการเล่นกีตาร์แต่พอไปอยู่ข้างนอกนั่งปาร์ตี้กินเหล้ากินเหล้ากันเนี่ยเขาอาจจะร้องได้โทนเสียงอาจจะดีกว่านักร้องนำบางคนซะอีกอันนี้ผมเคยเห็นนะฮะ แต่แค่เขาไม่ร้องเฉยๆแต่สรุปก็มือกีตาร์แทบจะทุกคนต้องร้องได้อยู่แล้วนะครับร้องได้กันทั้งนั้นแหละแต่จะเสียงเพราะไม่เพราะนั่นอีกเรื่องนึงเนาะ ทีนี้เมื่อมันมาเป็นในแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณเล่นปุ๊บแล้วคุณคุณร้องได้เนี่ยคุณก็จะรับพลังเชิงบวกกลับกลับมาคุณเคยเห็นไหมครับว่านักกีตาร์บางคนนะฮะที่เป็นเพื่อนๆเรานี่แหละบางทีเล่นกีตาร์จับคอร์ดพื้นๆอ่ะสองสามคอร์ดอยู่เงี้ย แต่มันร้องเพลงได้มันก็เลยกลายเป็นว่าการเล่นพื้นๆของมันน่าสนใจกว่า แล้วก็อาจจะมีบางคนเถียงผมต่อไปอีกว่าเนี่ยผมอยากจะเล่น fingerstyle เล่นโซโล่ในคอร์ดผมไม่ใส่ใจการร้องเพลงหรอกผมอยากจะเล่นแบบว่าแนวประมาณเนี้ย อีกกี่เดือนอีกกี่ปีคุณถึงจะเล่นได้ฮะทุกคนผมก็ไม่ได้ว่าบั่นทอนพลังใจนี่แต่บางคนฝึกแบบนี้มา สี่ห้า ปีก็ยังไม่ได้แต่ถ้าคุณได้ในสามเดือนได้ในหนึ่งปีคุณก็อาถือว่าเก่งโชคดีไปแต่ก่อนหน้านั้นคุณไม่ไปสนุกกับการร้องเพลงสักเพลงหนึ่งเลยเหรอฮะคุณจะข้ามไปทำไมคุณจะหาข้ออ้างเท่ๆมาบอกว่าฉันไม่ได้เกิดมาเป็นนักร้องว่าฉันเกิดมาเป็นนักดนตรีเป็นมือกีตาร์แบบผมว่ามันมัน มันไม่ไม่ไม่ไหวแบบนั้นนะ <laughs> เลิกคิดตรรกะแบบนี้ซะแล้วก็เอาเพลงแรกให้มันได้ผมเชื่อนะครับว่าถ้าเกิดว่าผ่านเพลงแรกไปได้เนี่ยคุณจะถามหาเพลงสองเพลงสามทันที อันนี้ประสบการณ์จริงโดยตรงเลยนะฮะมีอยู่หลายครั้งในอดีตนะครับที่ผมได้ไปรู้จักกับนักกีตาร์ที่เล่นเก่งๆบางคนมีวงนะเล่นเป็นวงคุณคิดว่าถ้าเล่นเป็นวงเนี่ยเขาจะเล่นเก่งขนาดไหนก็ต้องพอตัวละแต่หมอนั่นร้องเพลงไม่เป็นนะฮะสืบสาวราวเรื่องมาว่าร้องเพลงขึ้นคีย์สูงไม่ได้คีย์ต่ำมันก็ไม่กล้าร้อง มันอาจจะมีปมมาตั้งแต่ตอนฝึกกีตาร์นะฮะแล้วก็พยายามที่จะโมเมเหมือนกับเหตุผลที่ผมอ้างมาไงว่าฉันอยากจะเล่นกีตาร์เล่นอะไรผมก็เสียดายแทนนะฮะคือความจริงแล้วบุคลิกท่าทางอะไรต่างๆเราได้หมดแต่เรามามาเสียอย่างเดียวคือคุณจะร้องไม่ได้เชียวเหรอ ทั้งที่คุณเล่นโซโล่เล่นอะไรได้ทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาแกะเพลงได้ทำไมเขาถึงเล่นกับวงได้ แล้วเขายังร้องเพลงไม่เข้าคีย์เขาเล่นได้ยังไงฮะ ก็แน่นอนถ้ามันเป็นเรื่องของ position นะครับในในการเล่นกีตาร์บางทีเนี่ยคือแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผมผมผมคิดบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะว่า ประสาทในการรับรู้เรื่องของเสียงโทนต่ำโทนสูงเนี่ยมันแยกออกได้มันไม่เกี่ยวกับการออกเสียงไงดังนั้นแค่ฟังแล้วก็นำไปเล่นเนี่ยมันทำได้แล้วการเล่นนั่นก็คือมันอยู่ที่บล็อกสมมุติว่าเพลงเพลงนั้นอยู่ใน E minor เนี่ยถ้าเล่นมานานมันก็จะรู้ว่าบล็อกนิ้วมันจะไปอยู่ตรงไหนบ้าง E minor ใช่ไหมฮะ ยังไงมันก็เล่นไม่ผิดอยู่แล้ว อ่าเพราะว่าไม่ได้เปล่งเสียงออกไปไงแต่การร้องเพลงมันจะต้องเปล่งเสียงออกไปใช้ระบบประสาทที่ว่าสั่งการออกไปให้ปากเนี่ยมันเปล่งเปล่งเสียงหนักเสียงเบาเสียงทุ้มเสียงแหลมเสียงสูงเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเสียงต่ำเนี่ยนั่นมันเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งนะฮะทุกคนดังนั้นเมื่อรู้จุดอ่อนของตัวเองนะครับใครที่รู้ตัวว่าอยู่ใน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนน้อยที่ผมเจอมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนี่ยอย่าให้ปัญหานี้เป็นดินพอกหางหมูอย่างยาวนานนะครับเก็บไว้เนี่ยมันจะทำให้บั่นทอนพลังงานของคุณคุณคิดว่าผมจะหานักร้องนำมาร้องหาเพื่อนมาแจมมาอะไร เข้าใจฮะว่ายุคนี้มันหากันง่ายบางทีไม่ได้รู้จักกันเราเห็นกันในเฟซเนี่ยอาจจะโอเคละไปในแนวทางเดียวกันนัดเจอกันชวนกันมาร้องมาเล่นก็ได้นะฮะแต่มันจะยากเย็นเกินไปไหมนี่เมื่อคุณก็นั่งทนโทษกับกีตาร์อยู่เนี่ยคุณก็เล่นคุณก็ร้องไปดิบางทีคุณอยากจะเล่นสี่ทุ่มห้าทุ่มคุณเลิกงานเข้ากะกลับมาดึกอย่างเงี้ย หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะต้องรบกวนคนนั้นคนนี้เหรอร้องให้ผมหน่อยร้องให้พี่หน่อยมาร้องให้น้องหน่อย โอเคแต่ถ้าคุณโชคดีมีน้องมีนุ่งมีญาติมีมิตรคนใกล้เคียงร้องได้ก็ดีไป แต่ดีที่สุดก็คือร้องคนเดียวหัดคนเดียวนั่นแหละสนุกจะตายนะฮะ คือผมขอร้องให้แค่เชื่อผมแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะทุกคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณไปทดสอบทดลองด้วยทำด้วยตัวเองนะฮะแล้วผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละทีนี้ว่าคุณจะมีความสุขกับการเล่นกีตาร์มากกว่าเดิมหลายเท่าตัวแน่นอนสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องการร้องสำหรับผู้ที่ชอบวิ่งหนีการร้องปฏิเสธการอยากจะร้องนะฮะทุกคนมันสนุกขึ้นจริงๆนะฮะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับบ่นกันมาเยอะแล้วหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับนักกีตาร์มือใหม่ทุกคนนะ